โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาละหัวด้วยโพนะครับ ถือว่าเป็นเซตที่ สมัยอ้ายเนี่ยค่อนข้างจะโหดเลยนะผมบอกว่าใครมีโพเนี่ยคือแม่งสุดเจ๋งทุกคนเลยนะครับ สมัยแบบ Blox Fruits นะอัปเดตโพมาใหม่ๆนะครับทุกคน ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเจอคนเล่นแล้วนะครับผมก็เอามาล่านะทุกคน
Okay.
เหมือนเดิมพัฒนาของแต่ง stat ก็สายดาบผมส่วนของแต่งเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ ไอ้นี่ครับผมโล่ริเวทานนะเพราะทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบรับทีนได้ค่อนข้างที่เยอะนะครับผมนะแบบโดนส้นตีนได้แบบโคตรเยอะเลยนะครับหรือว่าเป็นแท้งดีๆนั่นเองครับผมเพราะว่าถ้าเกิดผมก็น่าจะโดนลุมมันนี่จะบ่อยอยู่นะครับเห็นปะถ้าแม่งมีแก๊งนั้นลุมผมน่าจะถึกอยู่อ่ะเพราะว่ามันกันพวกดาบนะครับทุกคนแต่สายผลเนี่ยเจอสู้ยากหน่อยเพราะมันไม่กันนะครับ ใครไม่มีก็อาจจะเป็นส่วนของไอ้นี่ก็ได้นะแว่นโดฟาหรือไม่ก็หมวกวอลคิลี่ทำให้ damage โพมันแรงนะครับ
Okay.
นะเราไปเริ่มล่าเลยดีกว่า โยโฮ โลกี่ตัวมาเนี่ยพี่ชาย เดี๋ยวดูก่อนดูสถานการณ์หน่อยว่ามีตัวลุมป่ะถ้าเกิดมีผมเอาตัวลุมให้มันตายก่อน ไม่น่ามีโอเคถือว่าเป็นนัวปกติ แหละ โดนดูดเลยมีเผ่าสกายหนึ่งเผ่านี่แม่งเกลียดสุดในชีวิตโอเค มารีนสองคนคนหนึ่ง ฮัลโหล ขอญาตฆ่าหน่อย อู้สวย วาย มา ไม่รู้เลยเว้ยใครใหญ่น้อง มาดิมาดิมึงลุมกูไม่ตายอ่ะมาดิ ไหนผมใส่ของแต่งถึกนะครับผมว่านี่จะชอบเลย แม่งรับตีนได้เยอะนี่แหละ ไปตายคู่สวย ออกเกมเลย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
มาดิมาดิมา อู้ อุ้ยแซ่บๆเลยครับผม มาดิ มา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 สวย ว้าวเหมือนเซิร์ฟจะ ping นิดหน่อยนะผมมันหน่วงๆนะครับ ได้คิวว่า ไรจะลาดเหรอ มา มากันทั้งหมดอะให้หมดอะ ไปหนึ่งสวย มาตัวไหนอีกตัวนี้อีก เล่าสมอ หลังผมตัวหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าอาจจะเล่นไปกดลาวาเปล่าเพราะมันโอเค เซตแบบนี้ชัดเจนนะครับทุกคนแม่งพาไปเที่ยวลาวาแน่นอน 100% จัดการมันก่อนเลยแล้วกัน สวย คาบูชาดาบกาวิตี้นี่แม่ง ครบเซตอะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะเป็นเล่นกดคาบูชาก็ได้ แต่โพมเล่นยากนิดหน่อยนะครับทุกคนคือระยะมันค่อนข้างที่จะ เล็กนะครับระยะแม่งสั้นนั่นแหละง่ายๆ ถ้าเกิดระยะมันไกลกว่านี้คือคนน่าจะเล่นเยอะนะครับผม ให้มันไกลเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนคือ skill Z โคตรไกลอ่ะ นี่โดน nerf ไปมั้ง ว้าว เอามาดิ มาดิ แต่ผมโลลิเวทานมันก็กันน้ำด้วยนะผมชอบนี่แหละแบบโดนกดโดนน้ำก็แบบยังไม่ตายนะ มาแล้วครับเพื่อนๆมาช้าแต่ชัดเจน มานี่ไอ้น้องจะลาดคิวเหรอฮ่าฮ่า มานี่ดิ ลาดคิวเหรอ ซูมจอล่างไป ฮะ โอ้ ปะปะปัง ตัวโลตัวโลตัวโลหิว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 สวย น้องสามอีกตัวหนึ่งนะครับผมมา ปะปะปะตายโอเคตัวนี้สำหรับสามมาดิห่วงเพื่อนมากเหรออย่าได้รู้เว้ย กลัวเพื่อนตายขนาดนั้นเลยฮะมาดิไปไหนละ กลัวเพื่อนตายอ่ะมาดิ ไป กลัวเพื่อนตายจัดนะครับผมเอามาดิ แต่ว่าดูดิผมโดนสองดาบแม่งยังแทงผมแทบไม่เข้าอ่ะใส่โล่ริเวทานทีแม่ง โคตรเหนียวอ่ะ อุตส่าห์ skill มั่วหมดแล้วตอนนี้ เอามาดิ มาดิ ไปไหนเอ่ย ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับผม ปะปะปะ bye bye ยังเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย skill ว่าวหมดทุก skill เลยเหรอเป็นไม่ได้ไงเนี่ยครับทุกคน ไป เหมือนจะไม่ออกเลยมีแต่ตัวสนุกสามเลยออก แต่ว่าไม่หมดหนุกเลย <coughs> มันดีดี คิสเน่ตัวหนึ่ง โอเค เก็บไม่ทันอ๋อมันเปิดเผาอยู่นี่หว่าโอเคไม่น่าแปลก วิ่งเร็วเหรอ ฮะวิ่งเร็วเหรอ เดียวเท่านั้น คิสเน่ยามะอีกแม่งเซตหนีเต็มตัวเลยปะเนี่ย เห็นป่ะครับผมระยะโพคือมันไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อก่อนนะถ้าเป็นเหมือนเมื่อก่อนคือแม่งยังโหดอะ ไมคิวบอ yeah มา รัวสั่งสอนต่ออีกตัวหนึ่งมานี่ดิ จะลาดเหรอ หืม โดนไหมนะไม่น่าโดนนะครับผม อู้ combo เจ๋งดีอะเพื่อนแต่ตัวมาลอยบนอากาศว่ะโทษดี ไปจบละ บ๊ายบาย อุ้ยโมจิไม่เปิดเคนนี่ของหวานแต่มันก็ไม่เปิด PVP เหมือนกัน ไปไหนอะ ว่าละ ว่าแล้วจะไม่เดินเข้าไปแล้ว มึงมีดีแค่เซตแค่นี้ใช่ไหม ไล่แม่งสุดอะ อะไร โลลิเวทานเว้ยกดน้ำไว้ตายเลย โดนให้มันอินคอมแบทกันสวย มึงมีดีแค่นี้ได้ไหมฮะ มีดีแค่นี้ใช่เปล่าฮะ อยู่นี่เว้ย เดี๋ยวเคนก็หมด
แกไม่รอดแน่
เปิดเข้าไป อ่ะนี่ก็เปิดเคนค้างกันเนี่ย ไปมีดีแค่นี้ลบเกมทิ้งมา
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ไม่ต้องเล่น กำลังล่าคนแม่งมันๆเลยเผลอเดินเข้าประตูแม่งทีโอ้โห หายไปรอบหนึ่งเลยแล้วมันน่าจะได้ของผมได้เยอะอยู่นะ รอสู้เหรอ ไป ปะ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  อุ้ยอุ้ยแม่งแรงมันไม่ได้กันของสายผล โอ้เปิดเผาเลย มาเปิดให้มันรู้ไปเลยกัน นั่นนะเพื่อน พลาดแค่ตอนเปิดเผาเท่านั้นแหละถ้าเกิดไม่เปิดนะผมว่าเขามีโอกาสชนะผมได้นะเว้ย แต่เลือกที่จะเปิดไง แต่พอเปิดใครได้เปรียบกว่าผมไง <laughs> skill ผม damage มันนี่แรงนะครับดูม้า600ว่ะมันจะ600ทุกอันนั่นแหละจะเป็นกีตาร์นะขี้เกียจฟาร์มนะครับผม
Nope.
ใช่ป่ะเพื่อนใช่ป่ะ ออกกี่ไม้ โอ้ดูทรงไม่น่าออกกันมั้งครับผม ใช่ป่ะออกป่ะออกป่ะ เราวีซีเด้ ป้าเพื่อน จบเฮแล้วอ่ะไอ้น้อง ไป ในผมถือว่าเป็นเซตที่แนะนำให้ทุกคนเอาไปหาเล่นกันดูนะครับเพราะเป็นเซต damage มันค่อนข้างแรงนะครับทุกคนไอโพเนี่ยแต่ข้อเสียมันนิดหน่อยก็คือ ถ้าเราเจอไอ้พวกที่มันชอบเล่นอยู่บนอากาศเนี่ยเราก็จะเล่นยากอยู่พอสมควรเลยนะครับทุกคน มันต้องใช้ฝีมือในการเล็งอ่ะ ถ้าเล็งพลาดทีนึงก็แบบจบเลยอะ เพราะไอ้ skill Z เนี่ยคือมันเหมือนโดน nerf ไปยากใช่ปะ มันดูสั้นๆนะครับทุกคนเมื่อก่อนมันยาวกว่านี้เยอะ นะหรือไม่ก็ skill effect มันดูแปลกๆแต่คิดว่ามันสั้น ลองไปหาเล่นกันดูได้เพราะว่าผมนำเล่นคู่กับหมัดกูนะทุกคนหลังจากที่เราไอ้ skill นี้เสร็จอะ แต่ไอ้ skill X เราก็สามารถต่อ X กูนะวะตัวมันจะไม่ปลิวนะครับคือเราต่อหมัดได้ครบทุก skill เลยนะ
Okay.
ถือว่าเจ๋งนะครับทุกคนแต่ไม่ค่อยมีคนเล่นเพราะมันอาจจะเสียกันม่วงเยอะกับผลสายฟ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะเอาละครับผมก็มีประมาณนี้ครับกับการล่าด้วยโพนะครับทุกคนก็ ใครชอบคลิปนะก็ฝากกดไลค์แชร์ตามเลยครับเจอครั้งหน้านะครับเจอกัน